สบายดีเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกับบ่าวเอื้อเนาะ คลิปนี้บ่าวเอื้อก็สิออกไปเยี่ยมอัมราหลังจากที่เพิ่นมาจากโรงบาล บ่าวเอื้อก็สิออกไปเยี่ยมเพิ่นเนาะ เบิดสุผู้สุคน ไปติดตามชมว่าเพิ่นอาการดีขึ้นมากแค่ไหนเนาะ เบิดสุผู้สุคน บ่าวเอื้อก็ยังเสียงมืออยู่ ยังกินยา ยังง่วงนอน เพราะว่ากินยาแก้แพ้แล้วมันง่วง เบิดสุผู้สุคน แล้วก็ช่วงนี้บ่าวเอื้อก็สิบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ แล้วก็ลงคลิปหลายพอปานใดเด้อ เบิดสุผู้สุคน เพราะว่ายังกินยา ยังง่วงอยู่เนาะ เสียงก็ยังมือยังหยังอยู่หั้นนะ <laughs> ไปเยี่ยมอัมรานำกันเบิดสุผู้สุคน ก่อนที่จะไปเยี่ยมเพิ่นก็ซื้อของไปฝาก นมหนึ่งแพ็ค แลคตาซอยกับโอวัลตินไปฝากเจ้าแม่อัมราสักหน่อยหนึ่ง <laughs> แต่ว่าบรรยากาศมื้อนี้ดีดี ทางด้านหลังนั้นบ่ได้มีแดดบ่ได้หยังนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เป็นตาฝนสิตก ไป ซื้อของฝากแล้วก็สิไปเยี่ยมนาง ก็บ่มีมูลค่าหยังมากมายดอก แต่ว่ามีมูลค่าทางจิตใจ <laughs> เนาะ เบิดสุผู้สุคน ไปนำกัน จะถึงบ้านนางแล้วครับ <coughs> กับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ก็ได้ พอละบ่ มาฮอดแล้วพี่น้อง บ่มีกำลังแยงต้นไม้อยู่ <laughs> ซื้อมาใหม่บ่
เมื่อวานซื้อมาเพิ่มสองต้น
เออ
ใส่เข้าไปปลูกใส่
ไปเยี่ยมเพิ่นก่อน อยากไปนำหมู่อยู่ เฮาก็บ่มีรถ ก็ว่าสิติดไป พัดอันไปมาว่าเอาออกมาแล้ว
ออกมา คนอยู่ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ออกมาบ่แล้ว ตื่นมาก็มาแล้ว
เออ <coughs> เอาผู้ใดพามานอนเฝ้ากันนั่นน่ะ เจ๊ ของฝาก
ไม่กินนม ไม่กินอันนี้
เขาไม่ให้กินเหรอ
กินเอาไว้บัดเช้าพุ้นแหละ
บัดเช้าพุ้นแหล้ว เฮาจะกินบำรุง
กินครับ แต่ว่ากินนมแล้วท้องอืด เขาผ่าตัดมาใหม่
ไปไว้ตู้เย็นเลย
<laughs> อันนี้เพิ่นมาเฮิงบ่ได้ มาเมื่อกี้นี้
มาโดนแล้ว
เออ เออ มาแช่ตู้เย็นไว้ให้กินพุ้นแหล้ว บัดเช้าพุ้นแหล้วจังกิน
ไปแช่เลย ขอบคุณนะคะ
คนมาหาก็มานอนแข่ง ผอมลงแฮงเลยเจ้าน่ะเจ๊ ผอมลงแฮง
พอดีใส่สุดสวยๆได้
อย่าบอกว่าอัน
โอ้ย อันนี้แหละเงียบ
ก่อน สุราตรีอยู่ไส
ตั้งแต่เช้ามานี่นะ แซ่ซ่าอยู่
มาเจาะ
ฉันสู้ ฉันบ่ได้พักผ่อน
เมื่อหลายหลานไว้พักผ่อนเนาะ
ดีนะ เขายังคิดว่า โอ้ มื้อแรกอันผู้ใดก็คือสิมาอันหาเจ้าว่าหลายคนว่า เออ บ่มาดอก
เขาขายอยู่ไส
ยัง
แต่ก็ดีขึ้นเนี่ยแหละวะ
ดีแผลเริ่มดีแล้ว
รอหมอมาใส่ยาให้แล้วก็มาล้างแผล
เฮาน่ะอยากไปอยู่ มื้อนั้นน่ะ เจพลาว่าสิไป ก็เป็นไข้มื้อนั้น แต่ว่าเสียงก็ยังมืออยู่ ก็อีกอย่างหนึ่งก็
มีแต่คนอิ่มบุญนะคะ
เฮ็ดบุญก็ได้บาป
มันหนัก
บาปแต่ว่าเฮ็ดบุญแล้วก็ยังว่าเจ็บปวดหัวเอ้าอยู่ เฮ็ดของหามันแบบนี้ เฮ็ดบุญมาแลกกับบาป มันบ่ได้เฮ็ดได้เนาะ
เอาวะ
ว่า
เจ้าของเป็น
ว่าเว้าไปแล้วไอ้ศูนย์
เจ้าของว่า เจ้าของเป็นมาแต่โดนแล้วบ่ยอมไปผ่าจักเทื่อเลย
เนาะเออ
บ่ได้
บาดนี้ก็เซาเลยล่ะบาดนี้
ยามใดก็ยู่ขึ้น ยามใดก็ยู่ขึ้น
บัดนี้ก็เซาเลยแหละ ซ้ำสิไป
บัดนี้ก็ซ้ำสิกระโดดเด้า บัดนี้เซาแล้ว
มันก็เป็นแต่ใดมาแหละ แต่ว่ามันบ่เคย มันบ่ได้ลงตลอด มันบ่ได้ บ่แม่นว่าลง ลง ลง ลงตลอดเด้ มันก็ธรรมดา บ่ได้เป็น มันนานก็ลงแล้วก็มันก็บ่ได้เป็นหยัง ก็ไอ้ลงมันบ่ขึ้น เออ
แล้วมันก็สะสมมาเหิงเนาะ
มันลงแล้วมันบ่ขึ้น
อีกอย่างหนึ่งคือเจ้าเฮ็ดงานหนักแน่ ยกนั่นยกนี่น่ะ เจ็บได้ บ่แม่นบ่เจ็บได้ ยกนั่นยกนี่
มันเป็นไข้ คล้ายๆ หนองง่วน เขาออกมา
ต่อมลูกหมาก บางทีบางคน
มันมีหาก
บางคนเขาเจ้าก็เอิ้นต่อมลูกหมากโต มันเป็นเนื้อส่วนเกินจากลำไส้หั่นเด้
เออ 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 เขาตัดออกบ่ เหรอ
ไข่ใส่
เห็นไขมันในอันในละ
ลำไส้
ไส้ไก่อยู่
เออ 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 เออ
เป็นใย เป็นใยนั่นแหละ
มันมาโอบในไขมัน
เห็นแต่ลอยว่า มื้อนั้นโทรหาอีลอย อีลอยว่า อันเฮาอยู่นอก บ่ได้เข้าไปใน เจ๊อำลานอน ก็เลยว่า เอ้ย อย่าดอก บ่ได้โทรไปหา โทรไปหาแต่อีลอย ซ่องอีหยังกันเนาะ
ช่องบุญอีกแล้ว
ซ่องบุญ บัตร
รายละเอียดเป็น
เป็นเซ็กซี่
ของฉันว่าอยากอ่านซ้ำ
กันที่
ไผบูชากันนี่เป็นสิ่งที่บ่ดี ว่าจบลงไปค่ะ
พอละ
เปิ้นส่งเปิ้นสตุต้นศาสาราโรงทานที่ยังนะครับ สำเร็จรายละเอียดงานบุญมีดังนี้
อ้าว แซน อ่าน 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 อ่านอยู่ ไป อ้าว ให้เอฟซีฟังหน่อย
เฮาไปบ่ได้นี่นะ
ของฉัน
ไปบ่ได้
วันที่อะไร
จะได้ส่งไปซ่องซื้อ
วันเดียวกันบ่
มื้อเดียวกัน
มื้อเดียวกัน วันที่ 19 เวลา ในมื้อวัน
ก็กันที่ 6 คือกันกับเจ๊พอลล่า
แม่นบ่
แม่น ไผบูชากันนี่ชะตายุ่งยาก โอ้ย มันคือมาขึ้นตั้งแต่ต้นแรกเนาะแป๊บเนาะ แต่หากพอผ่านไปได้ หนีพ้นโทษ โทษบ่ โทษอิหยังเนี่ย
จ้า ไปอยู่ไทยหลายกว่าอ่านลาวบ่
เออ ถ้าลาวบ่ค่อยได้ เป็นดังเรื่อง
อ่านไทยก็อ่านไทยก็บ่ค่อยได้
สิได้ส่ง
คือเครื่องกลาง
ๆ คือเครื่องกลางๆ เออ เขียนกับผสมกันคือกัน
แม่น นะ คือกัน
หลง ข่อย
หลง
หลงได้ ข่อยบ่ค่อยได้เขียนนะ ข่อยเขียนแล้วข่อยหลงตัวไทย ข่อยได้ลบอยู่
ไปสู่เขาวงกต หากแคนแสนสัตว์ไปหาเจ้า
ไปปิ้งเนื้อมาให้ป้ากินนะทาม ซี้นแห้งเด้อ กับอุ่นข้าวเด้อ อุ่นข้าวเหนียวเด้อ
จะขออ่อนน้อม
ไว้บอกผู้ใดก็ได้อุ่นข้าวแล้วปิ้งข้าว ปิ้งซี้นแห้งนั่น
สาลูก
อยากกินข้าวแล้วเดี๋ยวนี้
ขอเอาเจ้ากัณหาชาลีลูกพระบาท เมื่อเป็น
มันเข้ากับมื้อ
เมื่อเป็นทาสรับใช้
วิทย์นี่ก็สีอันนี้แล้ว
เมียน้อย
เดี๋ยวว่าวิทย์ ปีใดก็ว่าวิทย์ ปีแรกว่าวิทย์แล้ว
เดิมดันด้น ยามพา
วันที่ 19 มื้อเดียวกัน เขาก็ได้ส่งไปซ่องเขาแล้วว่าเขาติดภารกิจทาง
ผ่านไป ผ่านไปได้ คนตาย
19 มื้อที่เท่าไหร่
มื้อวันที่ 15 อีก 3 มื้อ
คนตายหลายเทื่อได้นี่ เวียนฮ้าย
16 17 18 19
ไปได้เกือบตาย
สุดท้ายก็ผ่านพ้น
บ่ค่อยดี แต่ว่าผ่านพ้นไปได้ แต่ก็รอดตายหลายเทื่อ
เฮาบ่ได้จับ เพิ่นใส่มาให้
เพิ่นใส่มาให้ก็คือกันเดียว วันที่ 19 ไปบ่ได้ กินข้าวหลายอยู่
วันนี้เฮาอาจจะไป หาโอกาสถ่ายคลิปทั้งสองงานเลย
ไว้ที่ เจ้า สิไลฟ์สดนะ งานพี่ สิไลฟ์สดงานนี้
เออ
เธอก็เธอมีแฮงกับเธอบ่สบาย เธอกลับไปนั่งเป็นประธาน
เธอก็ไปนั่งซื่อๆก็ได้
แต่กับมีแฮงก็ห้าม
ไปนะคะ ผลงานคลิปก็บ่ได้ไปถ่าย บ่ได้ไปรีวิวซ้ำ
เอาลูกเป็นคนถ่ายให้
หมู่เป็นคนถ่าย
เขาต้องการอิหยังก่อนแม้ว่าถึงว่าตอนแรก
รีวิวไปแล้ว
เอื้อเว้าแล้ว
คันบ่ไหวเจ้าก็ เฮาก็บ่ได้ว่าเนาะ สามสี่คนเฮาสิเฮ็ดกันเอง เจ้าก็อยู่
เรือก็อยากไป อยู่ ก็มีแฮงก็ไปนั่ง
เออ ไปนั่งซื่อๆ เมื่อยก็ไป ซ้ำว่า เออ ไปเบิ่ง ไปแยง เออ แบบนี้แบบนี้เด้อ
ไปนั่งกิน ไปนั่งเบิ่งหมู่
คันบ่ไหวแล้วก็มา
โอ้ย อย่าสิไปเถาะ เหลืออีก 3 มื้อพักฟื้นบ่แล้วดอก
เหลืออีก 3-4 มื้อนี่ก็ยังเจ็บอยู่
ปีแรกเขาก็ไปต่อยอด
ก็ยาก ก็ยาก
ต่อยอดให้
เนาะ เพราะว่าบุญเฮ็ดยามใดก็ได้ ก็มื้อฮอดมื้อนั้นก็ซุเฮาสามสี่คนก็สิพากันเฮ็ดเอง เจ้าก็เป็นกำลังใจให้นั่นแหละเนาะ <coughs> สิพากันเฮ็ดดอก ในเมื่อว่าเจ้าบ่ไหว
ไอ้บ่เซาจะสิร้องเพลงให้
ได้
สีก็บ่สบายด้วย ต้องให้สี
บ้านเคาะประตูเท่าไหร่ก็
8,000
แปดบ่
8,000
จำบ่ผิดเนาะ ประตูเดินทาง ทางเขา
อันนั้นอันใด
เสานั่น เสา
เสา 4,000 เสานะต้นละ 4,000
ตกแต่งเสา
แคนนางน่ะเท่าใดก็ 3,000 บ่
เนี่ย
แคนนางเพิ่น แล้วก็สิมีอิหยังลูก
เป็นงานศิลป์ก็ของขังอยู่เลย
แต่ว่าพญานาคอีกก็ตัว พญานาค
แต่ว่าตัวพัน 2-3 แสนแน่นอน ขนาดสิได้หลายอยู่บ่ เอาป่าทรายบ้านไปกันเลย
ก็สิได้หลายอยู่ เพราะว่าเพิ่น
เขาเจ้ามีเงินคือกันได้บาทนะจ๊ะ
เขาเก็บไปแล้ว
เขาเก็บอยู่ แต่พูดถึงว่าคือเพิ่นก็เป็นเพิ่นผู้ใหญ่เนาะ เพิ่นก็แผ่มาแต่ทางเมืองทางหยังเพิ่นก็แผ่มาเด้ มันก็สิได้หลายแน่ ก็สิได้หลายอยู่
แล้วก็ไปไล่ทดซอยเขา
แต่ว่ามื้อ
เขาขอ
แต่ว่า
เขาก็ไปส่วนอีกส่วนหนึ่งเนาะ
แม่น
ทางซ้ายซุมเฮาจังซี้นะ
แม่น
เพิ่นเขาบอกว่าอยากให้เฮาเนี่ยไปม่วน
ไปม่วน
ไปแห่ อยากให้มีขบวนแห่คือไอ้บ้านน้ำพุ
อยากให้แบบร่าเริง
บ่แม่นว่าอยากไปอิหยังดอก อยากให้ไปม่วนนำกัน
อยากให้อำมาลาไป อยากให้พอลลาไป ให้เจสีเจี๊ยบไป สิได้มีสีสันในการแห่ เขาก็อยากได้กลองยาวมาแห่ แบบนั้นนะ เขาก็ว่ามีแห่จบเจือนะ ใส่ทางป่า
ฮะ
ใส่ทางป่าคือเก่า
โอ้ย มึงไปบ่ได้
เจ้าน่ะบ่ไปก็อย่าเจ้
สิมาตื่นเต้นยิ้มเปิ้ลยิ้มเปิ้ล
เพราะว่าจะกระเซ้าแต่ว่า
เศร้าอยู่ดอก
สิยิ้มเปิ้ลยิ้มเปิ้ล สิไปใส่ชุดราตรีแต่งงานอีพระ
เมื่อย สิไปหุ้มหอบยังอยู่เท่านั้นเนาะ ถ้าอยากไปเบิ่งก็อันนั่งรถใหญ่ไปเบิ่งแล้วก็ส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็มา สิไป
เออ ใช่ เขาบ่มีหมอลำเรื่องบ่
แต่ว่าหมอลำเรื่อง
คันเขาว่าเฮ็ดเพิ่นว่าคันบ้านทางใดเอามาได้ก็สิขอคือกัน ขอทางเมือง ปีที่แล้วเขาเฮ็ดกับมื้อเดียวเขาก็ได้ค่าหมอลำแล้ว
เนาะ เจ้าประกาศเอาโจ๊ะๆ เนาะ
มื้อเดียวหนึ่ง คืนเดียวหนึ่ง ก็ได้ค่าหมอลำ
จักหน่อยก็สิไปเมื่อยทั้งหมดน่ะอีก ไปนั่งเบิ่งซื่อๆ แล้วก็ส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็มา สิไปแห่นำน่ะมันบ่ได้ไวเด้อเจ้าน่ะเด้อ พักผ่อนซะก่อน
รู้ได้ไงคะ เผื่อฉันทำได้
โอ้ย
นางฟื้นโตเร็ว นางก็อยากม่วนอยากไปนำหมู่
อ้าว มื้อนั้นฉันยังฟื้นได้น่ะนะ พอเสร็จมื้อนั้นฉันก็มาพักผ่อน อีกมื้อหนึ่งฉันก็ไปผ่า ฉันบอกว่าฉันสิอดเอาผ้าป่าแล้ว ฉันจะสิไปผ่า ฉันก็ยังว่าอยู่เด้
ไปนำหมู่
เบิ่งเขาให้เฮาแซวๆ อยู่ ว่า
ฉันก็กินยาไว้ ฉันก็กินยาระงับความเจ็บปวดไว้นะคะ
เพิ่นยังว่ามื้อนี้นะ โอ้ กูอยากไปเต้นหมอลำเด้เพิ่นด่า
เออ
มีหมอลำอยู่บ้านโพนมาแลงเด้
มีบ่ เออ
ปีที่แล้วเขาลงมือที่สอง
เอา เว้ากันไปกันมา <laughs> บ่ได้เห็นกันโดน <coughs> มา
จ่อยลงแฮงกว่านี้
ผอม ผอมจะผอมลงแฮง
เขียวลง
พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่าวเอื้อก็มาเยี่ยม
สีสื่อว่าเขาผ่าตัดสีมันสี
มาเยี่ยมอำมาลา ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อ สิได้ไป
เดี๋ยวก็หายแล้วเจ้าค่ะ
สบายดีเด้อ
ไก่หัวใจพี่น้องอยู่คนละ
ต่อไปกะอีกประมาณเปิดด่านพี่น้องกะจะได้ไปเฝ้านางอีก แล้วจะไปผ่านมค่ะ เออ จะพาเราไปผ่าอยู่ไทยนะคะ พักฟื้นไว้ดอกอยู่ไทยนะคะ
เนาะ ยาไทยมัน
ไปไทย แป๊บเดียว พาอำมาลาไปผ่านม
ยาไทยมัน
เขาดูแล
เขาดูแลดี เขาใส่ยาให้นั่น มันบ่ได้เจ็บ อันนี้เพราะบันได
โอ้ 30,000
30,000
เมือเฮือนก็ซอยเจ้าของได้ ผ่านมบ่ได้ยากเฮ้ย ว่าบ่ได้ผ่าอะไรขี้แห่ เอาผ่าใต้ราวเอา มันจะๆ
ต้องเบิ่งคลินิกดี
ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็
ฉันก็เข้าโรงพยาบาลเลย
อาทิตย์ทุกวัน
เข้าโรงพยาบาลใหญ่ๆ เลย จองไว้ เข้าโรงพยาบาลใหญ่ๆ
โรงพยาบาลเชื่อถือคลินิก คลินิกดูแลดีครับ เอาหมอเดียวกูก็ได้สมชาย มันงามมันสมชาย แพทย์สมชาย บางหมอเขาไปพักฟื้นเลยได้ผ่าแล้วก็เมือโลด คือหมอเทพนี่ผ่าแล้วเมือโลด
พักฟื้น
แต่ว่าสมชายนี่นอนโรงพยาบาล 3 มื้อแล้วเขาจะ
โอ้ย เฒ่าแล้วจะสิผ่ามาหยัง กินไปกินมา โอ้ย
ผู้ขอต้องอยากแต่งตัวสวยๆ หักกะ 30 กว่า บ้านเฒ่าดอก 50 เขายังไปเฮ็ด
ผู้คุณแม่หลายคุณแม่ยังตัวนั้นยังผ่าแล้ว
50 เขายังผ่า
แม่สิตั้งจะว่าเท่าใดสะ 60 บ่แม่นบ่ เฮ้ย ยังไปเฮ็ดยังว่าออกมายังมักงามๆ เลย
ผ่ามาแต่ง เออ แต่งหยัง
แม่สิตั้งมันไปเฮ็ดยังว่าปัดโธ่ เออ เจ้าก็เฮ็ดออกมาก็โอ้ยโลดแล้ว เว้าไปกันมาพี่น้อง
400 ซีซีโลด
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ มาเว้าไปเว้ามา
สี่ ห้า หก